มาแล้วเด้อพี่น้อง ดีเจบ่าวไปสนีมาแล้วมีของดีมาตอนซาเพชรนาคินมาตอนอ่อนซ้อนดีเป็นตานายผู้สูงวัยหรือผู้เฒ่ากินแล้วให้สวงเศร้า แม่ท้องแปนขอบอกพวกหมูเจ้าอย่าประมาทกันไปมาเพราะแขนขาของเฮาบ่แข็งแรงคือข้าวกี่มีซาดีมาตอนอย่าลืมเด้อพวกแม่ใหญ่ซื้อไปไว้ประจำเฮือนกินทุกแรงทุกเช้าร่างกายเจ้าบ่อ่อนเพลีย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยได้กินซาสมุนไพร ร่างกายเฮาก็แข็งแรงกระชุ่มกระชวยจิตใจก็เบิกบานเพราะว่าร่างกายเฮาบ่มีอันใดอันใดสิมาหมุนมาจอมาแงมาจิ้งอันใด ร่างกายเฮานี่มันสิเดินสิไปสิมาสิย่างกระชุ่มกระชวยดีกินซ่าสมุนไพร เพชรหน้าขินเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมซื้อไว้ประจำเฮือนอันคือซ่าสมุนไพรนี่เฮาเอาน้ำร้อนเทลงใส่โจกแล้วเอาซ่าลงจุ่มกินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกจนกว่ามันสิจืดพุ่นเด้อแม่ใหญ่เด้อจังค่อยเอาถิ่มจังจังไขซ่องใหม่ นี่ละแม่ท้องแปนได้เอาไปกินแล้วแม่ท้องแปนกระชุ่มกระชวยเนื้อหนังมังสังเป่งปังร่างกายแม่ท้องแปนก็แข็งแรงดีเต้นได้ฟ้อนได้รำได้สบายพี่น้อง สวัสดีจ้าคุณหมอ
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับหมอวิชัยโอสถก็ได้ต้อนรับ
จ้า
ศิลปิน หมอลำคุณแม่ทองแปนนะครับซึ่งมาเยี่ยมบริษัทหมอวิชัยโอสถแล้วก็สถานีวิทยุของบ่าวไปรษณีย์นะครับพร้อมด้วย ชาสมุนไพรเพชรนาคินนะครับก็ขอฝากด้วยชาสมุนไพรเพชรนาคินเป็นชาสมุนไพรที่ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุนะครับโดยเฉพาะเรื่องปัญหาการนอนไม่หลับนะครับปัญหาเรื่องของการขับถ่ายปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเรื่องปวดหลังปวดเอวอะไรต่างๆและก็เรื่องของความเครียด
จ้า จ้า
นะครับการนอนไม่หลับต่างๆนี่ทำให้เป็นเบาหวานไขมันความดันปัญหาความเสื่อมของผู้สูงอายุเพราะนั้นก็ฝากด้วยสูงอายุแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยชาสมุนไพรเพชรนาคินนะครับ
จ้า แม่ท้องแปนกามาขอบอกพี่บอกน้องให้ซื้อมากินเด้อพี่น้อง ซ่าสมุนไพรเพชรนาคินกินแล้วร่างกายเฮาสิแข็งแรงปึงปังกระชุ่มกระชวยตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าผู้เฒ่าเฮาเนาะกินหน่อยนอนหน่อยนอนบ่หลับกินบ่แซ่บคิดหลายความดันก็มาหาโรคเก่าโรคสิบก็มาหาโรคเบาสมเบาหวานเขามาหาคันเฮานอนบ่หลับให้เอาซ่าสมุนไพรเพชรนาคินไปกินเด้อแม่ใหญ่พ่อใหญ่เด้อเสื้อซะเสื้อแม่ท้องแปนซะแม่ท้องแปนอายุเจ็ดสิบเอ็ดยังเต้นได้รำได้แข็งแรงปึงปังรับงานตลอดทุกมือทุกมือทุกมือพี่น้องเฮา อย่าจะไปเชื่อผู้นั้นผู้นี้ให้เชื่อแม่ทองแปนนี่แม่ทองแปนกินแล้วซ่าสมุนไพรเพชรนาคินนี่ลีอีหลีดีของพี่ของน้องดีของเพิ่นอีหลีพี่น้องอย่าลืมเด้อแม่ใหญ่เด้อซื้อไปไว้กล่องหนึ่งเจ็ดร้อยบาท
ครับ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
ครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยครับคุณแม่
เหรอ
นะครับบริษัทหมอวิชัยโอสถมอบโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ชาสมุนไพรเพชรนาคินปกติหนึ่งกล่องเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทบรรจุยี่สิบซองนะครับรับประทานได้ประมาณสองเดือนนะครับ
เออ อ๋อ จ้า
เราแถมฟรี น้ำมันสกัดสูตรของหมอวิชัยโอสถ
จ้า
มูลค่าเก้าร้อยห้าสิบบาท ฟรีเลยครับวันนี้สำหรับผู้ที่สั่งเข้ามาในวันนี้นะครับเบอร์โทรตามที่คุณแม่ทองแปนได้บอกไว้ใน
จ้า
รายการนี้ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยครับ
จ้าผู้ใดติด สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรเพิ่นอยู่ทางล่างนี่ละ เออเพิ่นบอกไว้แล้วละเว้าแล้วก็เอามาแถมแม่เนี่ยขวดน่ะนะ
ครับ
แม่ชอบหลายดีหลายเอามาแถมแม่เด้อมื้อนี้เด้อ
ครับก็ขอขอบคุณคุณแม่ทองแปนที่แวะมาเยี่ยมที่บริษัทหมอวิชัยโอสถครับ
จ้า จ้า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 